พลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้เรามาดูว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะไหน เป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของคุณ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงของคนที่คุณนึกถึงอยู่กันเอ่ย เรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันเนาะ เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านข้อความจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเนาะ บางทีอาจจะได้แนวคิดดีๆ กลับไปนะคะ และขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง รวมไปถึงการกดติดตามนะคะล้วนเป็นกำลังใจดีๆต่อกัน มาดูพลังงานหน้าไพ่ในตอนนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่มีพลังงานของชาวราศีกรกฎ ราศีมังกรนะคะ พลังงานของชาวราศีมีน พลังงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสและวันอังคารนะคะ สัมผัสถึงพลังงานการตัดสินใจที่จะไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว และไปแล้วคือไม่หวนกลับมาด้วยนะ การตัดสินใจครั้งนี้มันเกิดจาก ถูกหักหลังในความสัมพันธ์ค่ะ คนคนนี้และคุณและเขาอะ มีครอบครัวด้วยกันแล้ว แต่ตัวเขาเลือกที่จะทำอะไรลับหลังคุณก็คือการทรยศ เพราะในเรื่องของ การไม่ควบคุมความอยากหรือตัณหาของเขานั่นเอง สภาวะรัก โลภโกรธหลงทุกคนมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่คนคนนี้เขาเลือกทำตามอารมณ์มากกว่าการที่จะยับยั้งชั่งใจหรือนึกถึงคุณและลูก สิ่งที่คุณได้รู้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณช็อกอยู่เหมือนกัน แต่การได้รับรู้ความจริงครั้งนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนในการตัดสินใจของคุณ ซึ่งคุณรู้ว่าการตัดสินใจที่จะไปข้างหน้า หรือเลิกกับคนคนนี้จบกับคนคนนี้มันเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณกับลูกอย่างแน่นอน และเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่ทรยศคุณนี่แหละ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้อย่างแน่วแน่แล้ว มองว่าพลังงานของคนคนนี้ คนที่คุณเลือกที่จะเลิกและจบแบบไม่หันหลังกลับมาคือไม่เอาคนคนนี้เข้ามาในชีวิต ไม่เอาคนคนนี้เข้ามาในครอบครัวอีกแล้ว ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่คนคนนี้เจอ คนคนนี้ถามว่าเขาตัดคุณได้ไหม ความรู้สึกของเขามันเป็นในสองลักษณะ ถ้าให้เขาเลือกที่จะคุยกับคุณ เขาจะเลือกมีทั้งคุณและอีกคนหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เขาจะขอคุณ เนี่ยนะคะ ไม่ได้เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย แต่จะขอมีทั้งคุณและอีกคนหนึ่ง ถามว่าคุณยอมไหม คุณไม่ยอมค่ะ จึงเป็นสภาวะที่ เลือกที่จะทรยศคุณไม่พอนะ พอจับได้ยังมีหน้ามาขอ มีทั้งคุณและอีกคนคุณไม่เอา คุณตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณและลูก คือจบตัดไม่เอาคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิต ในเมื่อทำผิดต่อคุณแล้ว ยังมีหน้ามาขอมีทั้งคุณและอีกคน อันนี้คือคุณเด็ดเดี่ยวและหนักแน่นที่บอกได้เลยว่าไม่เอา คุณพร้อมที่จะเลิกและจบ ตัวนี้คือการตัดสินใจของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นนะคะ ในตอนนี้เชื่อว่า คนคนนี้กำลังได้รับผลกรรมหรือผลการกระทำที่เขาทำกับคุณและลูก มีพลังงานตัวนี้ขึ้นมาสื่อถึงความเครียด สภาวะความคิดมาก สภาวะความทุกข์ใจ ที่คนคนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ คนที่ทรยศคุณเนี่ยแหละ คนที่เลือกที่จะบอกกับคุณว่าเขาไม่เลิกกับอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่อยากจะขอคุณได้ไหม มีทั้งคุณแล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งคุณไม่ยอม ในตอนนี้คนคนนี้กำลังทุกข์ค่ะ ทุกข์ในสภาวะที่ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำ มาดูต่อซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในส่วนของคนคนนี้ เสมือนว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะถูกควบคุม ถ้าไม่ใช่พลังงานของเขาถูกควบคุม เขาอาจจะควบคุมคนที่ เขาเลือกหรือมือที่3ที่มาแทรกระหว่างคุณกับเขา มีพลังงานการควบคุมเข้ามา สื่อได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวอดีตแฟนคุณกับคนใหม่ไม่ราบรื่น มีการควบคุมกันเกิดขึ้น มีการที่แอบคบแอบคุยกับคนอื่น มองว่าบางครั้งอาจจะเป็นตัวอดีตแฟนคุณก็เป็นได้ เพราะพลังงานเขาเป็น The Devil ความไม่รู้จักพอ นั่นอาจจะสื่อได้ว่าณตอนนี้มือที่3ได้เริ่มเห็นฤทธิ์หรือบางครั้งเราอาจจะ มักจะได้ยินเนาะว่าเขาเริ่มออกลายให้เห็นแล้ว ออกลายให้เห็นแล้วว่าเป็นคนยังไง เป็นคนที่แบบมีสันดานนิสัยยังไง เสมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวอดีตแฟนคุณกับมือที่3ในตอนนี้นะคะ ไม่ได้ราบรื่น ความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังถูกผลกรรมย้อนเล่นงานอยู่ เล่นงานในลักษณะไหนหนึ่งล่ะ การควบคุมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งคู่ ถ้าไม่ใช่ตัวแฟนคุณอาจจะเป็นมือที่3ควบคุม control แฟนอดีตแฟนคุณก็เป็นได้ เพราะมันมีในเรื่องของการที่แอบไปแชทไปคุยกับคนอื่น แล้วมีการถูกจับได้ จึงมีการระแวงควบคุมกันและกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งที่ตามมานะคะ กลายเป็นว่าความรักที่มองว่ามันน่าจะเป็นความสุขของ กันและกัน กลายเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ความรัก สื่ออีกในหนึ่งคนทั้งคู่ ถ้ามองนะ ถ้าอดีตแฟนคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเที่ยว อาจจะสื่อถึงตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงินก็เป็นได้ มีปัญหาในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น และมีพลังงานของ ใครคนใดคนหนึ่งอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ใครเอ่ยที่อยากจะออกนะคะมีพลังงานของการคิดถึงเรื่องเก่าๆเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วนะคะพลังงานนี้สื่อได้ว่าอดีตคนของคุณนั่นแหละถูกควบคุมโดนนอกใจหรือเสมือนว่าตอนที่อยู่กับคุณคุณอาจจะให้อิสระกับแฟนคุณก็เป็นได้ แล้วมาจับได้ว่านอกใจในขณะที่คุณจับได้แทนที่เขาจะสำนึกผิดเขายังมีหน้ามาขอมีทั้งคุณและอีกคนแต่นี้จึงเป็นเหตุหลักเลยนอกใจไม่พอยังหน้าด้านมาขอมีอีกคนอีกคุณได้เลือกที่จะจบความสัมพันธ์ของอดีตแฟนคุณกับมือที่สามไม่ราบรื่นเพราะผลกรรม มันกำลังเล่นงานกับคนที่ ทำร้ายคนอื่นก็คือทำร้ายความรู้สึกถ้าตัวแฟนคุณนะ ถ้าเขามีความรักกับมือที่สามเนี่ยถ้าเขาเลิกกับคุณดีๆเขามาเริ่มความรักครั้งใหม่ในสภาวะที่ไม่ใช่หักหลังหรือทรยศบางทีความรักมันอาจจะดำเนินไปด้วยดีแต่พวกเขาเลือกที่จะทำลับหลัง หรือทรยศหรือทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นสิ่งที่เจอณตอนนี้จึงกลายเป็นพลังงานของการระแวงการควบคุมการคอยเช็คแม้จะคอยเช็คระแวงแค่ไหนก็ยังมีแอบแชทแอบคุย หรือบางทีเสมือนว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งแหละน่าจะมีในเรื่องของแบบชอบเที่ยวใช้เงินเกินตัวและมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะพอมีปัญหาในเรื่องของการเงินสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกเขา ปัญหาหนักจึงเป็นสภาวะที่อดีตแฟนคุณคิดที่อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะ เหมือนกำลังคิดว่าถ้ากลับมาคุณจะยังให้อภัยไหมโดยจะกลับมา ในสภาวะที่จะบอกกับคุณว่าเขาเลิกกับมือที่สามแล้วนะ คุณให้โอกาสเขาได้ไหมถ้าเป็นคุณล่ะคุณจะให้โอกาสไหมเมื่ออดีต คนรักของคุณ ซึ่งเคยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เคยหักหลังเคยทรยศคุณในวันที่คุณจับได้เขาไม่สำนึกผิดนะแต่กลับมาให้เหตุผลบลาบลาบลาหรือบางทีอาจจะเป็นเหตุผลในสภาวะที่โทษอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าโทษคุณแต่ท้ายๆปิดด้วยอยากมีทั้งคุณและอีกคนหนึ่ง พอคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในส่วนความสัมพันธ์ของเขากับคนที่สามพอไปต่อไม่ได้เขาคิดอยากจะกลับมา โดยเลิกกับมือที่สามมาขอโอกาสจากคุณ คุณจะให้โอกาสไหมมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกใช่นะคะคนคนนี้ไม่ได้แค่จะคิดนะเขาอาจจะมีในสภาวะอยากจะ ส่งข้อความก่อนหน้านั้นเขาอาจจะบล็อกนะตั้งแต่วันที่คุณ เลือกที่จะตัดสินใจในการที่จะจบความสัมพันธ์กับเขาเขาอาจจะบล็อกข้อความไม่ติดต่อคุณเพราะโดนควบคุมจากคนของเขาอ่ะคนของเขาก็ไม่อยากให้เขาติดต่อคุณไงเขาอาจจะบล็อก ไม่ให้คุณได้ติดต่อเขาก็เป็นได้นะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรคือขาดการติดต่อจากคุณไปเลยแต่ณวันที่เขา อยากจะกลับเข้ามาเนี่ย เขาปลดล็อกเขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะและอยากจะมาเริ่มต้นอยากจะปรับความเข้าใจของคุณอยากจะวนเข้ามา ในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งคุณจะให้โอกาสไหมถ้ามองดูแล้วคุณจะมีความลังเลนะ บางครั้งคุณอาจจะนึกถึงความรู้สึกของลูกแต่สำหรับใจคุณอะมองแล้วว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึกใดๆกับคนคนนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกลังเลคือความรู้สึกของลูกบางทีคุณอาจจะถามลูกก็ได้ว่าถ้าเขากลับมาเขาคนนั้นอาจจะสื่อถึงพ่อหรือแม่ลูกของคุณก็เป็นได้ ลูกจะว่ายังไงเชื่อไหมสิ่งที่ลูกน่าจะพูดกับคุณคือลูกอยากเห็นคุณมีความสุข ซึ่งตัวคุณน่ะไม่ได้รู้สึกใดๆกับคนคนนี้ล่ะคุณรู้สึกว่าคุณ move on ได้แล้วคุณมีความสุขกับลูกมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วณตอนนี้คุณอาจจะมีความลังเลแหละในช่วงแรกๆที่เขามาขอโอกาสอาจจะคิดถึงลูกแต่ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะซึ่งพอไปถามลูกสิ่งที่ลูกบอกคืออยากเห็นคุณมีความสุขตัวนี้คือพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมานี่คือเป็นเรื่องราวที่ไพ่สื่อออกมาถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจาก ตัวคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมันเกิดจากการตัดสินใจของคุณแล้วมันทำให้คุณรู้ว่าณวันนี้ คุณกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นกลายเป็นคนที่มีใจเข้มแข็งมากขึ้นกลายเป็นคนที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณมีศักยภาพแค่ไหนในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแม้ไม่มีเขาหรือเธอคนนั้นที่เคยทำร้ายความรู้สึกของคุณและในทุกๆวันนี้มองว่าโลกของคุณมันเป็นโลกที่คุณรู้สึกว่าคุณกำหนดได้ว่าคุณอยากจะทำอะไรกำหนดได้ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนเหมือนคุณโฟกัสชีวิตตัวเองและลูกถ้ามีลูกโดยที่รู้สึกได้เลยอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องแคร์ใครอีกคนนึงแล้วถ้ามองเนาะถ้าถามถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะมีโอกาสไหมก็จะมีโอกาสเข้ามาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันผ่านในเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งความสัมพันธ์นี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะตัวคุณเองถ้ามองถึงพลังงานคือคุณอาจจะคุยได้ในสภาวะที่คุยค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะตอนนี้ในเรื่องของความรักดูแล้วอ่ะคุณไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญเท่าไหร่เหมือนคุณไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวชีวิตส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของลูกมากกว่านะคะตัวนี้คือตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะสำหรับเรื่องเล่านี้ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ